นะคะซึ่งอันนี้ก็คงจะพูดยากเพราะว่าเขาอาจจะขาดงบประมาณแต่อย่างที่เราทราบว่าตามรัฐธรรมนูญใหม่ท้องถิ่นมีหน้าที่จะต้องช่วยดูแลในอนุรักษ์ในมรดกทางวัฒนธรรมของชาติด้วยนะฮะ ตอนนี้เรื่องของการ ท้องถิ่นเนี่ย การเป็นเครือข่าย
ครับอาจารย์อาจารย์อาจารย์
สวัสดีค่ะ
อันนี้ท่านเป็น อาจารย์พิเศษ ท่านเป็นมือหนึ่งของเขาพุทธบัตรนะครับ พุทธบัตร ออกโทรทัศน์หนังสือไม่ว่าเล่น
เราไม่ค่อยมีเรื่องจะคุยกันใหญ่มีเรื่องจะ อ่าเดี๋ยวพักผ่อนก่อนใช่ไหม
พอดีพี่ฉลอง
ถ้าเป็นนักโบราณคดีเราก็ต้องเดินหาไอ้นี่แหละอิฐกับเศษหม้อ เศษหม้อใช้คำง่ายๆก็เศษหม้อคือเศษภาชนะดินเผาเราก็เดินอยู่ในนี้โอ้โหเศษเศษหม้อเต็มเลยเนี่ย ถ้าเศษหม้อเต็มก็แสดงว่าแน่นอนแล้ว ว่าต้องเป็น นะคะ โบราณสถานที่เรายืนแห่งนี้นะคะเรียกว่าโบราณสถานวังสีทาซึ่งสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวในสมัยรัชกาลที่สี่ที่เราเรียกว่า Second King นะคะในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวบางคนก็จะไม่ค่อยได้รู้จักพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวแต่อยากจะบอกว่าท่านทรงเป็นผู้ที่พระปรีชาสามารถเป็นอย่างยิ่ง ท่านอาจจะมีโอกาสได้เป็นพระมหากษัตริย์ด้วยถ้าหากว่าท่านไม่คิดที่จะให้ พี่ของท่านเอาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเนี่ยที่ตอนนั้นยังบวชอยู่ที่วัดบวรผสมทรายใช่ไหมก็เป็นการก่อสร้างอาคารนั่นเองแล้วก็อิฐก็เหมือนกันก็คงทำเองเพราะจะเห็นว่าลักษณะอิฐนี้เป็นลักษณะอิฐที่ไม่ได้สวยงามนักเป็นอิฐหยาบๆทั่วไปนะคะแล้วก็เรียกว่าใช้ของที่เนี่ยคงคิดแล้วกันว่าจะไปขนไปเรื่อยๆแล้วก็มาสร้างเรื่อยสร้างเรื่อยขึ้นมา นี่ในเอกสารที่สำคัญที่บ่งบอกไว้ก็คือเรื่องพระอารามน้อย ก็คือมีวัดอยู่พระใส เดี๋ยวดิแหมเราก็ลืมหลายเรื่อง ไม่ใช่ น้องชายพระสุขพระใส นะคะพระเสริมสามองค์และที่นี่ที่สำคัญก็คือ เป็นพระ นอกจากจะมาสร้างตำหนักที่ประทับก็สร้างพระอารามน้อยขึ้นมาสำหรับใช้ในพิธีต่างๆของท่านนั่นเองแล้วก็สำหรับบาทบริจาริกานางสนมกำนัลหรือก็ลองนึกภาพเอาว่าจะสวยในสมัยพระปิ่นอย่างไรแล้วก็มีฐานทุกทีนะคะด้านทางด้านทางด้านทิศนั้นเราจะเห็นจะขึ้นไปเดี๋ยวจะเห็นแล้วก็มีเสาที่เห็นปักเนี่ยที่ท่านยืนอยู่ด้านข้างของท่านเนี่ยนั่นคือใบเสมา นะคะซึ่งก็จะแปลกกว่าที่อื่นเพราะเข้าใจว่าก็คงเป็นอย่างของที่จะหาง่าย นี่คือเสารูปแปดเหลี่ยมนะคะอันนี้เป็นเสาเสมาเป็นใบเสมาที่ปักอยู่ล้อมรอบทั้งแปด